กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนเนาะ พ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ยกับบ่าวต่ายบรรยากาศยามเช้าๆตอนนี้ ก็อยู่เฮือนอยู่ซ่านคือเก่า เฒ่าแม่เพิ่นก็ กำลัง
สบายดีพี่น้องต้มมันแซงพี่น้องเอ้ย
กำลังต้มมันแซงเนาะ อันนี้คือมันแซง นี่เลย ประมาณนี้เนาะ นอกสันติกะอยู่เฮ็ดกินนะ
สบายดีปะลุง
น้องสันติเฮ็ดหยังนะ
ปี
ปิ้งหมู อืม ปิ้งหมูพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ เป็นต้มมันแซงอันนี้ถ้าแม่เพิ่นสิต้มไปขาย
ต้มไปขายพี่น้องเอ้ย
ถ้าแม่เพิ่นสิต้มไปขายแถวบ้านเฮานี่แหละเนาะ
แม่น
<coughs> นี่ตัวนี้ก็แม่นคือกันเด้พี่น้อง ตัวนี้สิเป็นหัวน้อย นี่เนาะ หัวน้อยก็ใส่แต่หัวน้อยหัวใหญ่ก็ใส่แต่หัวใหญ่เนาะ ก็ถือว่า ต้มให้สุกซะก่อน
แม่น
เป็นฟืนเป็นหยังก็พอดีเอาไปเอามื้อนั้นแหละพี่น้อง ฟืนอัน เราเอามามื้อนั้นแล้วก็
สบายพี่น้องเอ้ยมีพื้น
เอามาดังเลยเนาะฟืนใหญ่ฟืนหยังก็
ดังพื้นใหญ่พี่น้องเอ้ย ดังใส่เคียงเลย
ดังต้มแบบนี้เลย หลังจากว่าเราต้มสุกแล้วเราก็สิได้ เอาใส่ถุงไปขายพี่น้อง เพราะส่วนหลายเขาเจ้ามักซื้อแต่โตเป็นสุกเด้อพี่น้อง ตัวดิบเขาบ่อยากค่อยซื้อปานใดเนาะเพราะว่าคันนอกจากว่าเพิ่นสิเอาไปกินอยู่บ่อนไกลบ่อนหยังเพิ่นจะซื้อตัวดิบ อ่าส่วนหลายเพิ่นกินตอนนี้ เพิ่นซื้อแต่เพิ่นมักซื้อแต่ตัวสุกแล้วเนาะ
บางคนเพิ่นก็ขี้คร้านต้มพี่น้องเอ้ย ว่ามันบ่หลายเพิ่นว่าซื้อสิบพันกระเทินต้มเพิ่นว่า
อืม
ต้องซื้อตัวชุบ
บัดนี้เราก็สิมาหดผักพี่น้อง หดผักยามเช้าเนาะ บรรยากาศหนาวๆสิพี่น้อง อากาศก็ เริ่มอุ่นแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดสวนผักแล้วบัดนี้เราก็สิไปหดผักก่อนพี่น้อง สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะ สบายดียามเช้าพี่น้องเอ้ย มาหดผักก่อนเนาะ นี่เลยเนาะสำหรับผักสำหรับหยังเฮานี่ก็ คือว่า ใหญ่แล้วพี่น้อง ถือว่าสุดยอดเลยเนาะ อันนี้เป็นผักบุ้ง บุ้งเฮานี่ก็ถือว่า ตอนนี้คือว่าคันว่าเอาไปกินก็ถือว่าได้แหละเนาะนี่กาด แตงเฮานี่ก็ใส่ข้างเรียบร้อยพี่น้องนี่ <laughs> ข้างแตงก็เอาไม้นี่ใส่เอาพี่น้อง เรียนไปนี่เนาะ ว่าเฮาปลูกเลาะแคมน้ำผักนี่ปลูกใส่ น้ำน้ำผักนำ แตงกะ กะทั้งนี้ นี่เป็นหอม หอมซี หอมซีหอมบัว นี่เนาะ เสริมสาระแหน่เป็นแหละ ถือว่าขึ้นแหละเนาะสำหรับหมักแตงหมักหยังเฮานี่ก็ได้ใส่ข้างได้ ใหญ่แล้วมันก็เริ่มสีเทา อ่าเครือขึ้นเนาะ เด้ ตัวนี้นี่พี่น้อง ตัวนี้ก็ยังบ่ทันได้อันนั้นบ่ทันได้ใส่ข้างเฮาก็ตัดมาเรียบร้อยนี่ กำลังเท้าอันนี้คืออันนี้คือมือมันเนาะ เท้ามือขึ้นมาจับลำเลย มาจับหาวนี่เลย จากนั้นมันก็สิขึ้นมานี่นี่เนาะ เฮาก็ ใส่แม่นี่แหละพี่น้องซักปลาไว้ปลาไว้เนาะตัวใดมันสีใหญ่ขึ้นมาแล้วเฮาก็ซัก อ่าข้างใส่ สำหรับข้างสำหรับหยังเฮาก็ตัดมาแล้วเรียบร้อยเลยแหละ ผักก็คือว่าโอ้งามเป็นตาสะออนพี่น้องเอ้ย นี่อันนี้คือข้างมันเนาะตัดมาไว้ให้ใบมันหล่นก่อนค่อยเอาไปซักใส่ กับมันกับบ่ทันได้ใหญ่ปานใดอัน งอกลำมันก็ได้เนาะ อันนี้ก็สิขึ้นเมื่อก่อนพี่น้องนี่เฒ่าแม่เพิ่นก็สิเฮ็ดถุงมันพี่น้อง ต้มสุกแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ
ถุงพี่น้องเอ้ย
นี่เลยพี่น้อง เบิ่งนำกันอันนี้คือ มันที่ต้มสุกแล้วเรียบร้อยสิแตกๆไว้สิเลยเนาะ โอ้โหฮ้อนๆๆๆๆพี่น้องนี่ มันเฮาก็ แบบสิเลย อันนี้ก็ต้มสุกเรียบร้อยเลยเนาะอือ อายยังร้อนๆอยู่เลยพี่น้อง แตกมันเยื่อยไปสิเลย นี่ หัวนี่ก็ โอ้โห เอาต้มสุกมันสิแตกไปสิเนาะ
แม่นมันนุ่มพี่น้องเอ้ย
มันสินุ่มๆเลยพี่น้อง บิให้เบิ่งข้างในดูฮะ อืม บิให้เบิ่งหัวหนึ่ง นี่พี่น้อง ข้างในมันก็สิประมาณนี้เนาะ
นุ่มดีพี่น้องเอ้ย
อืม นุ่มเลยเด้พี่น้อง เนี่ยมันขาวๆอ้าตะ แซ่บแซ่บ ถ้าแม่เพิ่นสิเฮ็ดถุงไปขายพี่น้องบัดนี้ ขายถุงละเท่าไหร่
ถุงละสามพันกีบพี่น้องเอ้ย
ถุงละสี่สิบบาทเนาะ แซ่บพี่น้อง เนื้อมันนุ่มๆหวานๆเนาะ โอ้น้ำไผ่ก็ต้มนะน้ำไผ่
โอ้คือกัน ได้บ่หลาย
อืม
บางโห อ้วนเห็นนี่เลย
ลูกชาวพันธุ์มาละเนี่ยค่ะ
อืม ได้สามถุงแล้ว นี่
เบิ่งดูทุกเถอะนะ ทุกแล้ว
ของทำแม่ไปขุดวานนี่เนาะ
แม่น
เบิ่งนำกันว่าสิได้จักถุงพี่น้อง นี่เลย
ถุงละสิบพี่น้องเอ้ยตัวนี้ อยู่หัวนอก หลายโพดเลยเอาออกไปเลย หลายโพดว่ะ ออกไปเจ็บหัวมัน
เฮ็ดถุงละสิบพันแหน่เนาะถุงละซาวพันแหน่พี่น้อง ถุงหนึ่งยี่สิบพันกีบหรือว่าสี่สิบบาท แล้วก็ถุงหนึ่งซาวบาทเนาะ ยี่สิบบาท นี่
ลงมาก
เรียบร้อย
มาเป็นอยู่
ได้ไปแล้ว หาถุง ส่วนตัวนี้เฮ็ดเป็นถุงห้าพันกีบเนาะ
ถุงน้อยหัวน้อยพี่น้องเอ้ย
นี่เลย มีทุกรุ่นพี่น้อง
<laughs>
ถุงห้าถุงสิบแล้วก็
ผู้เพิ่นบ่มีเงินหลายเพิ่นก็กินทงหาพี่น้องเอ้ย
ถุงซาว เนาะ บานนี้ก็ถือว่าเฮ็ดแล้วเรียบร้อยเนาะ นี่เลย โอ้ เฮ็ดถุงมันไปขายพี่น้องอันนี้ก็สิไปขายพี่น้อง รวมๆนี่ก็ได้จักถุงนี่ สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าถุงเนาะ ว่าบัดนี้เฒ่าแม่เพิ่นก็สิไปขายก่อนพี่น้อง เอาละมาฮอดนี้เราก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง
พี่น้อง
สบายดีปะลุง
ขอขอบคุณขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้อง